เอ้ย จะไปปลูกต่อที่ไหนอะ เอาไปปลูกเลย เอาไปปลูกเองเลย ขี้เกียจไปปลูกแล้วไปเลย เอาไปปลูกไหนก็เอาไปเลย เฮ้ยไม่ดีมั้งท้า เฮ้ยพอมั้ง โอ้โห ต้นไม้ อีกแล้วทำผิดแล้วก็หลบ ต้นไม้ ต้นไม้โอ้โห นี่เป็นหมาหรือเป็นหนอนชาเขียวเนี่ยดูดิ ใบแต่ละใบก็เล็มกันไป เล็มกันไปไอ้นกนี่ก็หล่นคว่ำทุกวัน กระต่ายก็จะหูแหว่งแล้วมั้งนะ นู่นนะ เละไหม จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ต้องคอยห้ามกันทุกวัน เหมือนเดิมไอ้ต้นเดิม ไอ้ต้นเดิมนี่ก็เละเหมือนเดิม ส่วนไอ้คนทำก็เนียนนอนเหมือนเดิม ทำเสร็จแล้วก็นอน ขุดทำไม ฮะหมูทะกัดทำไม ฮะ งั้นทำโทษเลยนั่งลงมานั่งลงก่อน เร็ว มาขอโทษกันนั่งลงนั่งลง หมูทะนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งลงขอโทษยัง ขอโทษยัง ขอโทษยัง ทีหลังจะทำอีกไหม ทีหลังจะทำอีกไหม ไม่รู้ทีหลังจะทำอีกไหมไม่รู้ ทุกวัน ใช่ไหมบิงซู บิงซูใช่ไหมลูก ใช่ไหมเราก็นอนสวยอย่างเดียวเลย ชาบูนี้ชาบูไม่ได้ไปร่วมกับพี่ท้าด้วยชาบูสุดยอดปกติเรานี่แกนนำเลย ดีมาก เข้าไปทำไม ฮะ อยากเป็นเพื่อนกับงูหรือไง หมูท้าออกมาเลย โอ้ ทุกวัน นี่ก็จะลุยป่าจะเป็นทาซานแล้วเนี่ย ต้องให้เข้าไปลุยตามกันตลอด ใช่ไหมชาบู บิงซูว่าไงดี คันเกาก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยถามหนูคันค่ะ หาพอแล้วมั้ง พอแล้ว พอแล้ววันนี้พอแค่นี้ก่อน พอแค่นี้ก่อนนะโอเคนะ โอเคไหม จริงๆแล้วได้ยินทำเป็นไม่ได้ยินที่เดินถอยๆเนี่ย ที่เดินหนีเนี่ยคือทำเป็นไม่ได้ยินเหมือนเมินไงจะโดนดุไงเรื่องรู้ เนี่ยเนียนทำเป็นดมนู่นดมนี่เดินเนียนๆไป เดี๋ยวพ่อก็เลิกบ่นไปเองแหละ เนี่ยดูวันนี้ปกติชาบูเนี่ยแสบ ชาบูนอนนิ่งเลยเนี่ย พระเรานิ่งมากนี่วันนี้เราเป็นอะไรเนี่ยเราไม่นิ่งเลยเดินตลอดเลยเนี่ย เขานอนกันหมดแล้วเนี่ย ฮะ เนี่ยทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นเนียนหูทวนลม จริงแล้วไม่ใช่หรอได้ยินทุกคำแหละ ขอโทษยัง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 ขอโทษรอบสองแล้วนะขอโทษรอบสองแล้วนะ